สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผมจุนพันล้านนะครับคลิปนี้ ขอ นำเอาพระหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานมาให้ท่านท่านทั้งหลายได้ศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับซึ่งปัจจุบันมีอยู่หลายวิธีนะครับ เอาพระไปกัดเนื้อโดยการแช่น้ำยาและก็เอามาหมัก ให้เกิดสนิมนะครับทำให้เนื้อดูเก่า แต่ดูยังไงก็ผิดธรรมชาตินะครับเพราะมันไม่ได้เป็นธรรมชาติเหมือนพระที่เขาใช้งานและซื้อหากันจริงในปัจจุบันนะครับที่มีราคาเป็นหลักล้านนะครับพระพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินไม่ใช่พระที่ ฝังกุนะครับต้องดูเนื้อหาและศึกษากันให้ดีๆนะครับ ดังนั้นจะไม่มีคราบกุนะครับยกเว้นพระที่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับที่สร้างจากวัดบางคลานเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นพระที่มีเนื้อหาและวรรณะผิวพรรณที่แตกต่างกันเพราะถูกสร้างใน ต่างวาระต่างงานบุญที่หลวงพ่อเงินท่านได้จัดสร้างขึ้นในแต่ละครั้งนะครับ เรามาดูหลวงพ่อเงินองค์นี้กันนะครับเป็นพระที่ถูกลงรักปิดทองเอาไว้ ซึ่งเนื้อหาดูแล้วเหมือนเป็นพระเก่านะครับ ซึ่งพิจารณาดูแล้วศิลปะการช่างก็ไม่เหมือนยุคของคุณยายวันที่ได้สร้างในสมัยนั้นนะครับ งานที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงดูยังไงก็ไม่เหมือนกันนะครับลายเซ็นคนละอย่างกันและก็ศิลปะฝีมือต่างกันอย่าง เทียบกันไม่ติดเลยนะครับ ซึ่งพระองค์นี้เราจะพบเจอ กันมากขึ้น ในเว็บพระต่างๆแล้วนะครับเพราะมีการนำเอาพระแบบนี้ออกมา ไลฟ์สด หรือมาโพสต์เอายอดวิวกันนะครับซึ่งเป็นพระที่ ถูกลงรักปิดทองแล้วเอามากัดคราบสนิมนะครับ และผ่านการหมักเนื้อมาจึงทำให้เกิดมีคราบสนิมอย่างนี้นะครับดูกันให้ดีๆนะครับศึกษากันก่อนนะครับ และวิเคราะห์ตามผมนะครับว่ามันจะเป็นไปได้ไหมเพราะพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมไม่ได้ฝังกุนะครับเพราะจากประวัติการสร้าง พระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานพิมพ์นิยมนี้กรรมการวัดและหลวงพ่อเงินท่านได้จ้างคุณยายวันเป็นช่างหลวงจากกรุงเทพ ที่เป็นช่างที่มีฝีมือสวยงามในยุคนั้นในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ถึง ปี สองพัน สี่ร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นฝีมือหรือศิลปะการช่างในยุคนั้น ยากที่จะลอกเลียนแบบและแกะพิมพ์ทรง ได้ในยุคปัจจุบันนี้นะครับเพราะโลหะก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ อย่างองค์นี้ มีคราบลักปิดทองมาดูเก่า และมีเนื้อคราบสนิมเป็นเนื้อหยกเลยนะครับ ดูแล้วเก่าถึงยุค แต่ขาดศิลปะเชิงช่างไปนะครับ ซึ่งไม่ใช่เอกลักษณ์ของช่าง ในยุคของคุณยายวันอย่างแน่นอนครับ ดูกันให้ดีนะครับ หลายคนสับสนว่า พระเก่าร้อยกว่าปีต้องมีความเก่ายุบย่น และมีสนิมที่เก่าแก่ เช่นพระองค์นี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งดูกันแล้วอย่าหลงทางนะครับ ซึ่งเจอพระลักษณะนี้ ต้องดูให้ดีๆนะครับ เพราะพระพิมพ์นิยมของหลวงพ่อเงินในยุคนั้นไม่ได้ฝังกุนะครับ เป็นพระที่ทำบุญและแจกจ่ายกันเลยนะครับ ดูนะครับ อย่างเช่น ลงรักปิดทองเก่าคราบสนิมเก่าๆ แต่งานศิลปะไม่ได้นะครับ คนละฝีมือคนละช่างกันนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรกันครับ ในด้านศิลปะเชิงช่างและเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกันเลยนะครับ อย่างเช่นก้นพระหรือฐานพระ ที่เกิดจากการตัดแต่งตะไบดูเก่าและมีคราบของรักปิดทอง เนื้อหาโดยรวมดูแล้วเก่าดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการแกะหุ่นเทียนเป็นฝีมือคนละช่างคนละยุคคนละสมัยกันเลยนะครับ ดูดูแล้วเป็นพระที่มีความเก่าแก่นะครับ และพระลักษณะนี้ก็มีหลายคนพยายามจะทำให้เป็นพระแท้และทันหลวงพ่อเงิน ท่านได้สร้างเอาไว้ และก็เป็นกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นในวงการพระของหลวงพ่อเงิน ในขณะนี้กันเลยทีเดียวนะครับ จะเป็นเพราะของแท้มันหายากหรืออยู่ในมือเซียนใหญ่กัน เป็นส่วนมาก ก็เลยมีบางกลุ่มบางคน เอาพระลักษณะนี้มาเล่น ให้แท้ให้ทันหลวงพ่อเงิน หรือก็ตีเป็นยุคแรกๆ หรือยุคต้นของหลวงพ่อเงินไปเลย เพื่อจะอัพราคาสร้างมูลค่าพระที่ตัวเองมีอยู่ พระจะแท้ไม่ใช่แท้เพียงแค่บางกลุ่ม ต้องแท้กับทุกคนที่เล่นพระหลวงพ่อเงินเป็นนะครับ ศึกษาและเป็นแนวทางที่ถูกต้องสำหรับคนรุ่นหลังและยุคต่อๆไปนะครับ เพราะปัจจุบันพวกทำพระปลอมขายเขาก็ไม่ได้หยุดพัฒนาฝีมือนะครับ มีการพัฒนาฝีมือเขาไปเรื่อยๆ มีทั้งพระระดับปลอมเกรด C ถึงเกรด A บวกเลยนะครับ สมัยนี้ แล้วพวกเราจะทำอย่างไรกันครับ ถ้าเป็นกลุ่มอนุรักษ์ก็จะต้องศึกษาและเรียนรู้ให้มากกว่านี้ครับ จะได้ไม่เจ็บตัว แต่ถ้าเป็นกลุ่มเซียนใหญ่เขาก็มีภูมิคุ้มกันเขาอยู่แล้วนะครับ ว่าอันไหนแท้อันไหนเก๊ มีความชำนาญในการซื้อขายสม่ำเสมอและเป็นประจำ แท้เก๊เป็นยังไงผ่านตามามากมายแล้วนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆเจอสามองค์นี้ เพื่อนๆจะเลือกองค์ไหนครับ มีองค์ในใจกันเกิดขึ้นหรือยังครับ เพราะความชอบการเล่นหาพระเราไม่เหมือนกัน ดูจากสีสันวรรณะของพระแล้ว ถ้าเพื่อนๆเจอแล้วจะชอบ แบบไหนครับ เปรียบเทียบสีสันวรรณะของพระดูกันนะครับ มองด้วยตาเปล่าถ้าเราชอบแล้วค่อยหยิบ กล้องขึ้นมาส่องดูกันครับ ดูว่าเป็นพิมพ์ทรงอะไร มีเนื้อหาและ ตำหนิเป็นอย่างไร เป็นพระเดิมๆหรือถูกล้างมา ก็ต้องไล่สเต็ปกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม อย่าใจร้อนรีบเช่ารีบหากันนะครับ ดูและศึกษากันก่อนนะครับ อย่าไปเชื่อคนเชียร์พระหรือคนขายพระนะครับ เราต้องเชื่อตัวเราเองนะครับ ทุกอย่าง เชื่อคนอื่นเดี๋ยวพลาดไปจะเจ็บตัวนะครับ เพราะเงินเราแท้ ถ้าเช่าพระมาได้พระปลอม เราจะเจ็บตัวและเสียดายเงินที่เสียไปนะครับ ศึกษาพระและดู จนเกิดความชำนาญนะครับ แล้วค่อยไป เช่าไปหานะครับ องค์นี้เป็นพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์ที่ผมเลือกเอามาเป็นองค์ครู เพื่อให้เพื่อนๆได้ศึกษาและเรียนรู้กับผม จุนพันล้านนะครับ นี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนะครับ พิมพ์นิยมดูผิวพรรณวรรณะ และคราบสนิมของพระองค์นี้กันนะครับ เป็นพระที่ถูกล้างมานะครับ แต่ความ ชัดเจนของพิมพ์ทรง และก็วรรณะสี ของพระก็ยังมีครบอยู่นะครับ แม้จะผ่านการล้างมาแล้วก็ตามนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ สบายตา มีวรรณะออกเขียวอมเหลือง ซึ่งเป็นวรรณะที่เขาเล่นเข้าหากันในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งบางคนก็บอกว่าเป็นวรรณะเหลืองอมเขียวนะครับ แล้วแต่จะพูด กันไปนะครับ และต้องดูสภาพของพระว่าใช้สึกมากสึกน้อย หรือมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะบางคนก็ดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูตรง คราบขี้เบ้าหรือเรียกว่าหมัดไฟนะครับ เพราะเป็นพระที่ แกะจากหุ่นเทียน และหล่อโบราณ ก็ต้องมีบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ที่สังเกตได้ ค่อยๆไล่สเต็ปกันไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็คือดูพิมพ์ทรง สอง ก็ดูคราบขี้เบ้าหรือหมัดไฟนะครับ ตามซอกแขนของพระและตำหนิต่างๆของพิมพ์พิมพ์นั้นนะครับ ก็ที่สำคัญก็คือวรรณะของพระนะครับ เขียวอมเหลืองหรือเหลืองอมเขียวเนี่ยนะครับ แล้วแต่ที่เราถนัดจะพูดกันนะครับ พระเก่าที่มีอายุร้อยกว่าปี ต้องมีสีวรรณะเป็นอย่างไรนะครับดูกันให้เป็นก่อนนะครับ และดูศิลปะการสร้างของยุคสมัย ของยุคนั้นๆ เป็นหลักเกณฑ์ในการตัดสินว่าพระแท้พระ เลียนแบบ หรือ ถูกถอดพิมพ์ทรงกันมา เราก็สามารถสังเกตได้นะครับ เพราะแต่ละท่านฝีมือการช่างจะไม่เหมือนกันนะครับ อีกทั้งโลหะการสร้างก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นองค์นี้ที่ผมเอามาเป็นองค์ครูให้เพื่อนๆทั้งหลายได้ศึกษาร่วมกับผมจุนพันล้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอพระลักษณะนี้ก็เก็บกันได้นะครับ ถือว่าเป็นพระที่เข้าตำราที่เขาเล่นเขาหากันนะครับ ทั้งพิมพ์ทรงและเนื้อหาความเก่า เรามาดูด้านเศียรหลวงพ่อนะครับ จะออกทุยๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระพิมพ์ทรง นิยมนี้นะครับ ที่สังเกตกันก็จะพบเจอกันได้นะครับ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถสังเกตกันได้นะครับ เพื่อนๆที่มีพระอยู่ ก็ลองไปส่องดูกันได้นะครับ ว่า มีลักษณะเป็นเศียรทุยแบบที่ผมบอกไหมครับ นะครับ สังเกตกันให้ดีนะครับ ดู นะครับ จะออกทุยๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนี้นะครับ ซึ่งเป็นเคสเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้ศึกษาดูกันนะครับ บางครั้งเราก็ไม่ได้ค่อยสังเกตกันมากนักหรอกครับ ว่าลักษณะพิมพ์ทรงบางครั้งของหลวงพ่อเงินก็จะเป็นแบบนี้ที่ผมได้พูดเอาไว้นะครับ เศียรท่านออกทุยๆ ที่เราพอจะสังเกตเห็นกันได้ นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม สีวรรณะที่เขาเล่นกันก็จะออกประมาณนี้นะครับ คือเหลืองอมเขียว สังเกตกันให้ดีๆนะครับ เป็นพุทธศิลป์สมัยของคุณยายวันที่สร้างเอาไว้ ลายศิลปะหรือ signature ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ดังนั้นพระที่ลอกพิมพ์ถอดพิมพ์ทรงมาตำหนิก็จะไม่เหมือนอย่างแน่นอน ดูและศึกษากันให้ดีก่อนนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พระอย่าหูเบานะครับ ต้องเชื่อตัวเราเองนะครับ และศึกษาหาความรู้ให้มากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่พระแท้นะครับ ที่เพื่อนๆตามหากันทุกคนนะครับ โชคดีและมีความสุขกันทุกท่าน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ขอบคุณมากครับ จากผมจุนพันล้าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ